สวัสดีครับ ผมแผ่นดินวันนี้ก็จะมาเล่น Tom and Jerry ชีติดตามเคยนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปเล่นแบบย้อนกลับนะ ซึ่งก็คือผมจะเปลี่ยนการเล่าเวลาเล่นนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว พอเปิดมาปุ๊บเสียงเพลงก็ดูแปลกๆไป จากนั้นชัยชนะผมก็ได้โดนยึดขึ้นไป และผมก็ปลดนักสืบออกจากจรวด จากนั้นก็ผมถอนแครอทขึ้นมาเพื่อรักษาทัฟฟี่ แล้วก็ถอยหลังมุดท่อลงไป เพื่อจะปล่อยนักสืบ แล้วผมก็ดึงแครอทกลับคืนมา ผมเห็นทัฟฟี่ติดกับดัก แล้วก็นักสืบไปมัดเพื่อนมันไว้ นักสืบก็มุดท่อหนีไป จากนั้นผมก็ไปช่วยทัฟฟี่จากจรวด แล้วก็ถอยหลังไป ผมได้ลอยขึ้นไปด้านบน เพื่อไปปล่อยทัฟฟี่ ผมสังเกตได้ว่าผมทะลุบันไดลงมาด้านล่างได้ เพื่อจะมาเอาแครอทคืน ผมสังเกตได้ว่านักสืบมันออกจากท่อเพื่อมามัดเพื่อนมันไว้ ผมได้เก็บระเบิดเข้ากล่องเพื่อทำ quest จากนั้นก็รับมะเขือเทศแล้วเก็บระเบิดเข้ากล่องอีกรอบ แล้วผมก็มาช่วยทัฟฟี่ออกจากจรวด ก่อนที่ผมจะช่วยก็มาเก็บกับดัก แล้วก็เอาขายคืนร้านค้า แล้วผมก็กระโดดเข้าหลุมไปเพื่อจะมามุดท่อ จากนั้นก็มาปล่อยทัฟฟี่ แต่พอปล่อยทัฟฟี่เสร็จแล้วผมก็เห็นเทวดาเจอรี่นั่งจรวดมาหา ผมเลยบ้วนยาแปลงร่างใส่โหลเหมือนเดิม ทิ้งยานั่น แล้วก็บ้วนยาแดงใส่ขวด เมื่อทัฟฟี่ดูดจรวดคืนผมก็ stun แล้วผมก็เก็บยาเข้ากระเป๋าเหมือนเดิม แล้วเก็บแครอทคืน เหมือนผมมีเวทมนต์สามารถเสกหนูออกมาได้ แล้วมอนคิงก็กลับเข้าไปในเรือ ผมเก็บระเบิดใส่กล่อง มันสกินดูดลูกศรคืน ผมก็เลยรักษามอนคิงไปทีนึง มันกินก็ได้ใช้พลังจิตดูดผมไปหาตัวมัน แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา ผมเลยไปช่วยเทวดาเจอรี่ออกมา เพื่อจะเอาไปปล่อย จากนั้นมอนคิงก็จับเพื่อนมันไปมัดจรวด ไม่รู้ทำไปทำไม ผมได้ลอยตัวไปเพื่อจะปล่อยเทวดาเจอรี่ จากนั้นก็มาช่วยนักสืบ มีหลุมมาต้อนรับ ผมก็เลยมุดหลุมลงไป แล้วก็กระโดดกลับมาใหม่ ไม่รู้ทำไปทำไม อ๋อ เพื่อช่วยหนูสองตัวนี้นี่เองที่กำลังดันชีสอยู่ แล้วผมก็ปล่อยนักสืบ แล้วคายแครอทออกมาเพื่อเก็บ ผมมาเก็บระเบิดใหญ่เพื่อทำ quest แล้วผมก็เอาแจกันใส่คืนกล่อง แล้วก็เก็บกับดักที่วางเอาไว้ แล้วก็มาเก็บระเบิดเล็กเพื่อทำ quest แล้วก็เก็บระเบิดเล็กเพื่อทำ quest อีกที แล้วก็ดึงแครอทขึ้นเพื่อให้ชีสเข้ารู จากนั้นก็มาช่วยมอนคิง เพื่อที่จะเอาไปปล่อย ผมบ้วนยาโล่ใส่ขวดทำให้โล่ผมโดนยึด ผมได้เอายาโล่ไปคืนร้านค้า ผมได้เห็นสะเก็ดน้ำแข็งมาเกาะเทวดาเจอรี่ ผมเลยเอาออกให้ ผมได้เห็นมอนคิงเก็บเรือไป ผมได้ใช้พลังจิตดึงกระสุนเข้าปืนมา ผมได้เห็นเทวดาเจอรี่ไปมัดเพื่อนมันไว้ ผมก็เลยช่วยมอนคิง แล้วก็ปล่อยมัน เทวดาเจอรี่ไปมัดเพื่อนมันอีกแล้ว ผมก็เลยช่วยเพื่อนมาอีกรอบ แล้วก็ปล่อย ผมได้ดึงแครอทมาเพื่อรักษามอนคิง ผมเห็นเรือของมันเลือดน้อยผมเลยไปรักษาเรือให้มัน และมันก็เก็บเรือไป ยังไม่พอแถมได้โล่อีกต่างหาก ระเบิดก็มาผมเลยรับไว้แล้วก็ดับมันแล้วก็ทิ้ง ตอนนี้หนูกับแมวก็อยู่อย่างสันติสุขแล้ว ผมเลยกลับไป ยังที่ที่จากมา แต่ก่อนที่จะกลับไปนั้นจะต้องบริจาคสิ่งของคืนที่ที่มันอยู่ก่อน ผมรับน้ำหอมไว้แล้วก็ทิ้ง จากนั้นผมก็ลอยตัวขึ้นไป ใช้พลังจิตดูดลูกกอล์ฟมาเพื่อเสกหุ่นยนต์หนูออกมา จากนั้นผมก็มาคืน อี เอ็กซ์ พี แล้ว skill ติดตัวผมก็โดนยึดไป จากนั้นผมก็มาสร้างหุ่นยนต์หนู จากนั้นผมก็มาคืน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็มาเก็บกับดักหนู จากนั้นผมก็กลับไปยังที่ที่จากมา และทุกอย่างก็สันติสุข
Yes.
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอคลิปนี้นะก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนละ งั้นไปก่อนละ บาย